เราจะไปกินแมวแบบนี้นะดู
หวังว่าเกมนี้คงจะได้ที่สามที่สองก็น่าจะยังดี นะผมว่าน่าก็น่าจะยังดีสามที่สองว่า
เราไปเข้า ก็มีเกมใหม่เลย อยากตัวน้อง
ไม่ได้ไงอือเต็มเลยนี่นี่นี่
Killing spree!
หนึ่ง จะนั่งดักตรงนี้
เฮ้ย
ผมว่าแล้วต้องอยู่ตรงนี้โอ้โหดีดมารอบเดียวคุ้มเลย หนึ่งคิวเต็มเต็มนะ ถึงไม่จะตายตอนนี้ก็น่าจะได้แต้มเยอะอยู่นะครับ
แล้วมันจะเป็น ไข่กับข้าวฝรั่ง
อืม ได้ที่สามยิ่งดี เฮ้ยเมื่อกี้คนนั้นนี่หว่าที่เรา
อยู่จะกด
ที่บอกว่าเขาแต่งตัวไม่โหดอ่ะเออเขาอาจจะโหดก็ได้นะ
ไข่
เห็นไหม
Killing spree!
ผมขอถอนคำพูดยังทันไหม
เราเอาบอลลบลบลบอะไรวะไข่ลบ
ผมขอถอนคำพูดได้ไหมครับ
ฮะ สีอะไรสี
เมื่อกี้เขาโดนยิงแล้วเออเขายังไม่รู้ตัวเหรอโดนยิงไปสักขนาดนั้น
เขียว ไฟแดง
พี ซี สวน ไปกิน
หรือจะเอาดำไฟแดง เดี๋ยวมันมันขอเอาอะไร
อืม
เอาน้ำ
เอ๊ะ น่าน่าเฮียเฮ้ยผมพูดคำหยาบแล้วเฮ้ยมันติดปากผมแล้วอะคำหยาบนี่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 โอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
เขาชอบเอาอันนี้เหรอ นี่ สีแดงสีแดง
บ๊ายบายโอเค
แล้วก็ปรับเป็นสีดำใช่ไหม
ผมก็โดนยิงเหมือนเขาอะผมต้องรีบวิ่งอะ
ปะ
โดนยิงปุ๊บผมจะต้องรีบกลางไอ้คูนู่
เจ้าไข่ใหญ่เท่ากันไหม
ตัวตึงของเราให้ทัน ครับ
มันมีผักให้ไข่ใหญ่
ก็ก็ถ้าเราได้ยินถ้าทุกคนได้ยินเสียงน้องผมก็
มันมันปรับมันปรับได้สี่สี่ร้อย
แป๊บนึงครับผมแป๊บนึง
ปรับได้ถึงสี่ร้อยอ่ะ
โอเคเราให้เงียบขึ้นนิดนึงนะครับ ก็ไม่รู้ว่าน้องเขาจะเงียบให้ผมไหมนะครับ ก็เราก็จะมาเอาชีวิตรอดในนี้ต่อนะครับ ตรงนี้สุขที่อะไรทุกคนผมว่าตรงนี้เจอน่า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 เกิดที่เกิดขึ้นครับมันจะ อย่า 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 อย่า
ชื่อว่าอะไร นั่น รอ
ก็จะดักยิงเข้าจุดนี้เลยนะครับ
มันเป็นภาษาอังกฤษ
Killing spree!
เรียบร้อยครับ ตายอีกหนึ่ง
Killing spree!
ตัวดูเด็กเป็นตัวอะไรนะเดี๋ยวดูกับตัวตัวนี้ก่อน ตัวเด็ก หาที่อยู่
ทำให้เห็นผมนะครับ จะวิ่งเข้าชาร์จ
รอ
ปัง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  ตาย ผมปล่อยเขาไปดีกว่า
โด
บ๊ายบาย ช้าทุกคนใช่ไหมวะเออเย้ทุกคน
Killing spree!
ที่หนึ่งโอ้โห ภูมิใจมากเลยโอเค ก็คลิปนี้ก็น่าจะจบ อย่างงานเท่านี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ สำหรับใครที่มาดูบ่อยๆก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพราะว่าผมเพิ่งไปช่องทำใหม่นะ ก็เป็นกำลังใจให้ผม ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับอ้ออีกอย่างอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ